กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะก็มาอยู่กับผมนุกเกอร์นะครับผมเป็นตัวแทนจากบริษัทเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมก็อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี หรือว่าอยู่โซนภาคกลางนั่นเองนะครับผมด้านหลังของผมนะฮะก็จะเป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับผมทรงปัญญานะฮะบ้านหลังนี้นะผมพร้อมส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฟังก์ชันของบ้านนะฮะเพื่อนๆนะก็อยู่ที่ สาม ห้องนอนนะฮะสามห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกนะครับผม หน้ากว้างของบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า เมตร แล้วก็ความลึกของเขานะก็อยู่ที่ สิบจุดห้า เมตร นั่นเองนะครับผมด้านในจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับมา เรามาดูโซนหน้าบ้านกันก่อนนะครับผมด้านหน้านะฮะ โซนฝั่งชั้นครึ่งนะครับผมเราเนี่ยก็จะยกสูงให้ถึง หนึ่งจุดสอง เมตรนะฮะหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนั่นเองนะครับผมก็จะได้บันไดทั้งหมดห้าขั้นอย่างนี้เลยนะครับผม พร้อมตกแต่งเสานะครับผมเสาหน้าใหญ่นะครับผมแล้วก็ติดหินกาบนะฮะโทนสีเขียวนั่นเองนะครับผมแล้วก็พร้อมตัดบัวทั้งหมดทุกเสานะครับผม เพื่อความสวยงามแบบนี้นะฮะแล้วก็ติดตั้งไฟกิ่งหน้าบ้านนะครับผมทั้งหมดห้าตัวนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ ระหว่างขึ้นไปดูด้านบนนะฮะเราเนี่ยก็จะแบ่งโซน ตรงระเบียงด้านหน้านะฮะระหว่างบันไดขาขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะให้นั่งหรือว่าตกแต่ง เจ้าตัวกระถางดอกไม้ก็ได้นั่นเองครับมาเดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบน พอเดินขึ้นมานะครับผมเราเนี่ยก็จะมาเจอระเบียงด้านหน้านะครับผมระเบียงด้านหน้าตรงนี้นะครับผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่สามเมตรนะฮะลึกเข้าไปนะฮะสองเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็จะเสริมด้านข้างเข้าไปอีกนะฮะฝั่งนี้นะครับผมก็จะมีความกว้างนะฮะอยู่ที่สองเมตรลึกหนึ่งเมตรนะครับผมอ่า มาฝั่งนี้ครับผม ส่วนฝั่งนี้นะฮะก็จะมีความกว้างนะฮะอยู่ที่สามเมตรนะฮะ คูณความลึกหนึ่งเมตรนั่นเองนะฮะ ส่วนตรงนี้นะฮะเราก็จะตกแต่งนะครับผมเจ้าตัวหินกาบแล้วก็ติดบัวนะฮะเพื่อที่จะให้โชว์ความโดดเด่นของตัวบ้านแล้วก็แล้วก็ลายตัดนะครับผม ส่วนฝั่งนี้นะฮะเราก็จะติดตั้งไม้ระแนงนะครับผม เคลือบด้วยสี น้ำตาลให้เป็นสีลายไม้นั่นเองครับผมส่วนราวกันตกนะครับผมราวกันตกตรงนี้นะฮะทางบริษัทนะฮะ ติดตั้งให้เป็นเหล็กกล่องทาสีดำหรือสีขาวก็ได้ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกนะครับผมอ่ามา ก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเจอกับเจ้าประตูไม้นะครับผมประตูตัวนี้นะฮะประตูตัวนี้นะผมเป็นประตู สี่บานแล้วก็บานเลื่อนสองบานนะครับผมตัวนี้จะเป็นส่วนต่างของลูกค้าจัดซื้อเข้ามาแล้วก็ให้ทางทีมช่างของเราติดตั้งให้นั่นเองนะครับผมด้านในจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมเข้ามานะครับ อ่า มันเป็นบานเลื่อนนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาดูด้านในกันเลยนะครับผม พอเดินเข้ามาด้านในนะครับผมเพื่อนๆนะเราเนี่ยก็จะมาเจอกับห้องโถงห้องใหญ่เลยนะครับผมห้องนี้นะซึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่ หก เมตรนะฮะความลึกของเขาอยู่ที่ สาม เมตรนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ลูกค้าก็ได้ บิวผ้าม่านต่างๆนะผมพวกบิวผ้าม่านแล้วก็นำโซฟาเข้ามาติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาดูด้านบนนะฮะด้านบนของเรานะผมก็จะเป็นฝ้าหลุมหนึ่งสเต็ปนะผมพร้อมติดตั้งไฟดาวไลท์ทั้งหมดนะฮะ สี่ดวง และตรงกลางนะฮะก็จะเป็นไฟซาลาเปา ส่วนไฟตรงนี้นะผมจะเป็นส่วนต่างที่ลูกค้า จัดซื้อเข้ามาเพื่อให้ช่างของเราติดตั้งให้นั่นเองนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูห้องถัดไปนะครับผม ห้องถัดมานะฮะเราเนี่ยก็จะมาเจอกับฝั่งซ้ายของผมก็จะเดินลงไปเป็นห้องครัวส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับผมมาตามเข้ามาเลย ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับผม ห้องนี้นะฮะก็จะมีความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรนะฮะความลึกของเขานะฮะอยู่ที่สามเมตรนั่นเองนะครับผมห้องนี้นะฮะด้านซ้ายครับผมก็จะติดตั้ง หน้าต่าง บานเลื่อนสองบานนะครับผมเป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะใช้เป็นตัวสีดำหรือเป็นตัวสีขาวนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับผมของห้องนอนห้องนี้นะฮะก็จะติดตั้งหน้าต่างเป็นหน้าต่างสีบานเป็นบานใหญ่แล้วก็เลื่อนเปิดสองบานเพื่อรับลมด้านหลังได้อย่างสบายเลยนะครับผมห้องนี้บอกเลยว่าเราสามารถวางเตียงนอนนะครับผมได้ หกฟุตนะครับผม ห้าถึงหก ฟุตพร้อมบิวตู้เสื้อผ้า ทั้งหมด สามถึงสี่ บาน และ โต๊ะเครื่องแป้งได้แบบสบายเลยนะครับผมมาพิเศษอีกห้องนึงครับผม คือฝั่งซ้ายมือของผมนะฮะก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับผมห้องน้ำอยู่ในตัว ห้องนี้นะผมห้องน้ำตรงนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เมตร ความลึกของเขานะฮะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในครับผม โซนแห้งนะครับผมตรงนี้นะฮะเป็นอ่างล้างหน้านะผมซึ่งอ่างตัวนี้นะฮะเป็นอ่างฝังนะผมเป็นฝังลูกค้าเลือกเป็นฝังนะฮะพร้อมก่อ top นะครับผมพร้อมก่อ top และติดตั้งด้วยกระจกเงานะครับผมถัดมาเล็กน้อยเราก็จะมาเจอกับ ชักโครกชักโครกและอุปกรณ์ต่างๆของห้องน้ำนะฮะลูกค้าสามารถจัดสรรเข้ามาได้ให้อยู่ในงบประมาณที่บริษัทตั้งไว้นะครับผมอ่ะด้านหลังของชักโครกตรงนี้ก็จะติดตั้ง ตัว top เพื่อที่จะเอาไว้วางอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับผม ถัดมาเล็กน้อยครับผมระหว่างโซนเปียกแห้งนะผมเราก็จะก่อผนังกั้นเพื่อที่จะไม่ให้น้ำกระเด็นเข้ามาโซนแห้งนั่นเองครับผมระหว่างผนังเปียกแห้งนะเราเนี่ยก็จะติด เจาะช่องนะผมเพื่อที่จะวางอุปกรณ์และแชมพูต่างๆได้อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมมาเราเดินเข้ามาอีกเล็กน้อยเราจะมาเจอกับโซนเปียกครับผมโซนนี้นะครับผมก็ทางบริษัทก็จะติดตั้ง ฝักบัวพร้อมใช้งานและ standby เครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม ส่วนด้านหลังตรงนี้ฮะขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับผมทางบริษัทก็ก่อเป็น top ไว้ให้กับลูกค้านะครับผมเพื่อที่จะวางอุปกรณ์ต่างๆได้นะฮะด้านบนนะครับผมก็ ติดเป็นช่องระบายอากาศนั่นเองครับผมแล้วก็พร้อม standby ก๊อกน้ำเอาไว้ ล้างห้องน้ำนะผมด้านล่าง แบบนี้ครับผมมา เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันนะครับผม หลังจากที่เราเดินออกจากห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับผมเราก็จะมาอยู่โซนห้องโถงนะฮะและเราก็จะเลี้ยวขวาขึ้นไปเล็กน้อยตรงนี้เราก็จะมาเจอกับบันไดสำหรับขึ้นชั้นสองนั่นเองนะครับผม บันไดตัวนี้นะจะมีอยู่ทั้งหมดสามพักนะฮะพักแรกนะผมก้าวขึ้นมานะฮะเราเนี่ยก็จะมาเจอกับ ช่องแสงหรือว่าหน้าต่างนะฮะผมเพื่อที่จะรับแสงของโซนบันไดนะผมแล้วก็เดินขึ้นมาอีกสามขั้นนะครับผมเราก็จะมาเจอพักที่สองนะครับผมซึ่งอยู่ตรงกลางนะฮะด้านบนนะผมติดตั้งด้วย ไฟระย้านะครับผมในส่วนนี้ลูกค้าจัดซื้อเข้ามาให้อยู่ในงบประมาณที่บริษัทตั้งไว้ครับผมมาเดินขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะฮะ ขึ้นมาอีกสองขั้นนะครับผมเราเนี่ยก็จะมาเจอกับ ห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนทั้งสองห้องเป็นห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามนะครับผมอย่างไรก็ตามนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องนอนที่สองซึ่งจะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหน้าของลูกค้านั่นเองนะครับผมมา พอเปิดประตูเข้ามานะครับผมอ่าเข้ามา เราเนี่ยก็จะมาเจอกับ ห้องนอนห้องที่สองนะครับผมห้องนอนห้องนี้นะฮะจะมีความกว้างนะผมความกว้างของตัวห้องนะอยู่ที่ สามจุดห้า คูณ สาม เมตรนั่นเองนะครับผม ฝั่งด้านขวาของผมนะฮะก็จะติดตั้งหน้าต่างนะผมเป็นกระจกบานเลื่อนสองบานนะครับผมพร้อมติดตั้งแอร์นะฮะ ห้องนอนห้องนี้ผมแนะนำว่า สามารถวางเตียงนอนห้าฟุตนะครับผมพร้อมตกแต่งตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งได้สบายเลยนะครับผมส่วนตรงนี้นะฮะลูกค้าบิวแล้วก็วางเตียงนอนน่าจะเป็น ห้องนอนสำหรับลูกๆนะครับผมอ่าแล้วพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมเราเนี่ยก็จะเจอกับระเบียงหน้าบ้านนะครับผมอ่าเป็น หน้าตาประตูบานเลื่อนนะครับผม นี่ฮะสองบานเปิดออกอย่างนี้เลยแล้วเราก็จะเดินเข้ามารับลม หน้าบ้านได้อย่างสบายเลยนะครับผมในส่วนของระเบียงหน้าบ้านตรงนี้นะผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรนะฮะลึกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนั่นเองนะครับผมพร้อมตกแต่งเสา แบบใหญ่ๆแล้วก็กั้นด้วยงานบัว และตัดด้วยหินกาบโทนสีเขียวนะครับผมอ่าแล้วก็ ส่วนราวกระจกนะผมทางบริษัทก็ติดตั้งให้เป็น ราวเหล็กทาสีดำ นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนห้องที่สามกันนะครับผม พอเราเข้ามานะครับผมเราเนี่ยก็จะมาเจอกับห้องน้ำระหว่างตรงกลางนะครับผมก็ ห้องน้ำห้องนี้นะครับผมเดี๋ยวตามผมเข้ามาห้องน้ำห้องนี้นะฮะก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรความลึกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนั่นเองนะครับผม โซน อ่างล้างหน้านะครับผมเป็นอ่างฝังเหมือนกันทั้งหมดนะครับผมแล้วก็พร้อมก่อท็อปและติดตั้งกระจกเงานะฮะ ถัดมาเล็กน้อยนะครับผมก็จะเจอกับ ชักโครกนะครับผมแล้วก็ด้านหลังของชักโครกก็จะก่อเป็นท็อปเอาไว้สำหรับวางแชมพูและอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม อีกเล็กน้อยนะผมก็จะมาเจอโซนเปียกนะครับผมระหว่างโซนเปียกเราก็จะก่อกั้น ผนังนะครับผมแล้วก็เจาะรูเอาไว้สำหรับวางอุปกรณ์ต่างๆได้ นี่เราเข้ามาดูในโซนเปียกของห้องนี้ครับผม ห้องนี้นะครับผมก็จะพิเศษขึ้นมาเราจะเจาะช่องตรงนี้เอาไว้สำหรับวางอุปกรณ์นะผมเพราะว่าห้องนี้จะไม่ได้ ทำดีไซน์ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมตรงนี้ก็ติดตั้งฝักบัวพร้อมใช้งานแล้วก็ standby สายซึ่งห้องนี้นะผมลูกค้าจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเร็วๆนี้ก็เลยไม่ได้ติดตั้ง ก็เลยไม่ได้ติดเป็น ตัวบล็อกไว้นะครับผม ประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราเนี่ยออกมาจาก ห้องน้ำแล้วนะผมเราเนี่ยก็จะมาดูห้องนอนห้องที่สามเป็นห้องนอนสุดท้ายนะครับผม อ่า พอเปิดประตูเข้ามานะครับผมเราเนี่ยก็จะมาเจอกับห้องนอนห้องที่สามนะผมซึ่งเป็นห้องนอนด้านหลังชั้นสองนะครับผมและตรงนี้นะผมลูกค้าก็ได้ เปลี่ยนจากห้องนอนห้องนี้เป็นโซนแต่งตัวแล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับห้องนอนห้องนี้นะครับผมก็จะมีความกว้างนะฮะอยู่ที่ สามจุดห้า เมตร ลึกอยู่ที่ สาม เมตร นั่นเองนะผม ฝั่งด้านหลังนะผมก็จะติดตั้งเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสองบานเพื่อรับลมและรับแสงนะฮะด้านซ้ายนะผมก็จะติดตั้งบานเลื่อนเหมือนกันนะผมเป็นหน้าต่างบานเลื่อนโทนสีดำนั่นเองครับผมอ่า ห้องนอนห้องนี้ก็ถูกเปลี่ยนเป็นโซนเสื้อผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมแต่อย่างไรก็ตามนะฮะเรายังเหลืออีกโซนหนึ่งนะผมซึ่งโซนนี้จะเป็นโซน ชั้นล่างสุดนะฮะก็จะเป็นห้องครัวและห้องรับแขกเดี๋ยวตามผมเข้ามาดูเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ตรง หน้าห้องครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมระหว่างจะลงมาห้องครัวนะฮะเราก็จะเห็นบันไดทั้งหมดห้าขั้นนะฮะส่วนด้านซ้ายนะผมก็จะเป็นโซนเก็บของนั่นเองนะฮะเป็นตู้บิ้วขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมเพื่อที่จะเก็บของอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดินลงมานะฮะ พอเดินลงมานะครับผมเราเนี่ยก็จะมาเจอกับห้องครัวนะครับผมห้องครัวก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เมตร แล้วก็ความลึกของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ สาม เมตรนะฮะในส่วนนี้นะครับผมทางบริษัทก็ ทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับผมเคาน์เตอร์ครัวให้กับลูกค้าแล้วก็มีอ่างล้างจานหนึ่งหลุมพร้อมกับวางจานเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม และในส่วนของเตาแก๊สนะครับผมเตาแก๊สตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นส่วนต่างที่ ของลูกค้าจะซื้อเข้ามานะครับผมด้านหลังนะฮะก็จะติดตั้งเป็น กระจกนะครับผมเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสองบานนะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะฮะก็เป็นบานเลื่อนเหมือนกันนะผมบานเลื่อนสลับทั้งสองบานนะครับผมและในส่วนนี้นะครับผมลูกค้าก็ บิวแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ตู้แล้วก็ได้บิวตัว เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์บาร์ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมตรงผนังด้านหลังนะฮะเราเนี่ยก็จะก่อเป็นกระเบื้องติดตั้งกระเบื้องนะครับผมเพื่อที่จะป้องกันคราบมันแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปฮะ มาก่อนที่จะไปดูห้องรับแขกด้านหน้าบ้านนะฮะเราก็จะมาเจอกับห้องน้ำห้องที่สามนะครับผมห้องน้ำห้องนี้นะฮะก็จะมีความกว้างนะครับผมอยู่ที่ สองจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะครับผมโซนอ่างล้างหน้านะครับผมก็จะเป็นอ่างแบบฝังนะครับผมพร้อมขอพับเคาน์เตอร์แล้วก็ติดตั้งกระจกเงานะครับผมถัดมาเล็กน้อยนะฮะเราเนี่ยก็จะมาเจอกับ ชักโครกนะครับผมแล้วก็ก่อ top ด้านหลังเพื่อที่จะวางอุปกรณ์ต่างๆได้เหมือนกันเดะเลยนะครับผมอ่าถัดมาอีกเล็กน้อยเราก็จะมาเจอกับผนังนะครับผมกั้นเปียกแห้งนั่นเองนะฮะก็พร้อมเจาะเจาะวางอุปกรณ์แล้วก็ ใส่พวกแชมพูหรือว่าต้นไม้ก็ได้นะครับผมสำหรับคนรักธรรมชาตินะฮะอ่า โซนโซนเปียกนะผมเราก็จะมาเจอกับ เจ้าฝักบัวตัวนี้ทางบริษัทก็จะติดตั้งให้เป็นที่เรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วก็พร้อมเจาะด้านหลังนะฮะเอาไว้วางแชมพูและอุปกรณ์ต่างๆได้เลยนะฮะส่วนสายไฟตรงนี้นะผมก็ standby ไว้สำหรับลูกค้าติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะอย่างที่แจ้งนะผมตัวนี้ไม่ได้ติดบล็อกไว้ให้เพราะว่าลูกค้าจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเร็วๆนี้นั่นเองนะผมอ่า อย่างไรก็ตามนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องรับแขกอีกเล็กน้อยนะครับผม ส่วนตรงนี้นะผมผมลืมพูดไปนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นราวตากผ้านะฮะทางบริษัทก็ติดตั้งให้นะครับผมอ่ามา และเราก็จะมาเจอห้องสุดท้ายแล้วนะครับผมห้องสุดท้ายตรงนี้นะผมเปิดประตูออกมาเล็กน้อยนะครับผมบางท่านนะครับผมก็อาจจะทำเป็นโรงจอดรถบางท่านก็อาจจะทำเป็นห้องนอนห้องนั่นห้องนี้ได้นะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะผมก็จะทำเป็นห้องรับแขกนะผมหรือว่าห้อง รับประทานอาหารก็ได้นะห้องนี้นะผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรนะผมความลึกของเขาเนาะก็จะอยู่ที่ สี่ เมตรเลยนะฮะความลึกนะฮะความกว้างเลยนะผม สามจุดห้า คูณ สี่ เมตรนั่นเองนะฮะ ด้านบนนะฮะก็ติดตั้งเป็นไฟดาวไลท์ทั้งหมด สี่ ดวง แล้วก็ตรงกลางนะฮะก็จะเป็นไฟซาลาเปาหรือว่าตัวนี้ลูกค้าได้เปลี่ยนเป็นไฟระยานะฮะ ก็เพิ่มส่วนต่าง ขึ้นมานะฮะพร้อมติดตั้งแอร์แล้วก็ติดตั้ง ผ้าม่านนะฮะติดตั้งผ้าม่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะผมเป็นประตูทั้งหมด สี่ บานนะฮะบานเลื่อน สอง บานนะครับผมออกมาด้านนอกครับมาตามผมมาเลย พอมาเจอด้านนอกตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะผมของสำหรับชั้นล่างนะฮะก็จะเป็นบิวส่วนต่างของลูกค้านะครับผมตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามานะฮะก็จะเป็น หลังคาเมทัลชีตบุ พี ยู นะครับผมทำแบบเรียบง่ายเพื่อที่จะป้องกันฝนสาดได้นะฮะสำหรับลูกค้าที่อยากจะเพิ่มเติมหรือว่ามองดูเป็นแนวทางก็สามารถ แนะนำแล้วก็แจ้งกับทางบริษัทได้เลยว่าอยากได้ลักษณะประมาณนี้นะครับผมครับผมสุดท้ายแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของบ้านตัวเป็นๆเลยนะครับผมเป็นบ้านหลังแรกที่อยู่โซนภาคกลางนะเราก็จะมาถามความรู้สึกของเจ้าของบ้านนะฮะว่าเป็นอย่างไรครับผมว่าที่พี่ได้สร้างบ้านกับบริษัทเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นครับพี่
ก็ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องต้องขอบคุณนะครับบริษัทเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นก็ก็ support ดีแล้วก็ให้ให้คำแนะนำแล้วก็ตรงตามแบบแล้วก็มีวิศวกรควบคุมงานปรึกษาได้ได้ได้ตลอด
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายแล้วนี่ก็คือได้บ้านตามตามแบบที่เจ้าของบ้านถูกใจ
ครับผม
ครับ อย่างอื่นก็ก็ก็ประมาณนี้แหละครับ
ครับผมก็อย่างที่แจ้งนะผมว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกในโซนภาคกลางของบริษัทเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นนะฮะสุดท้ายแล้วก็ ขอพี่ฝากบ้านในโซนภาคกลางให้หน่อยครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ในฐานะผมได้ ได้มีการว่าจ้างให้บริษัทเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นมาปลูกเนาะเป็นเป็นหลังแรกของที่เขาทำตลาดในภาคกลางผมก็แนะนำเลยนะครับว่าทีมงานมีคุณภาพ
ครับผม
แล้วก็ ทำงานกันตรงตามแบบ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ก็ได้มาตรฐาน
ครับ
ตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างก็ก็ได้ได้ตามหลักมาตรฐาน
อืม
ตรงนี้ก็ขอแนะนำทางทางลูกค้าภาคกลางได้เลยนะครับว่า ถ้าต้องการมองบ้านแบบสวยๆดีๆ ก็แนะนำบริษัทเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นนี่แหละครับ
คร
ครับขอบคุณครับ
ับผม ขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
สุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าใครชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อกดติดตามนะครับผมบริษัทเพิ่มพูนคอนสตรัคชั่นได้นะครับผมสำหรับวันนี้นุกเกอร์ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ